พี่คิดว่ามันลดอายุลงไหม
ลดค่ะลดเห็นไหมร่องแก้มร่องน้ำหมาก ตอนนี้ภูมิใจค่ะสมกับที่ดูรีวิวมาตั้งสองปีคุ้มมากคุ้มมากค่ะไปดูที่อื่นมาเยอะแต่ตัดสินใจที่นี่พี่ยิ้มเก่งด้วยเมื่อก่อนพี่ไม่ยิ้มเลย คือยิ้มแล้วมันเห็นหมดเลยอ่ะมันยิ่งแก่ไปอีกก็ไม่อยากได้เยอะเหมือนกันแหละอยากให้เป็นตัวของตัวเองดีกว่าชื่อเล่นชื่อน้อยค่ะ
อืม
อ่าอายุเท่าไหร่ครับผม
ร้อย
หกสิบเอ็ดค่ะ
พี่มาจากไหนครับเนี่ย
เยอรมันค่ะ
มาจากเยอรมันเลยนะครับตอนแรกเรากังวลตรงไหนพี่
หมดเลยค่ะ
หมดเลยตรงไหนชี้ให้ดูหน่อย
<laughs> ตรงนี้ส่วนมากแล้วก็ตรงนี้
มัน
ตรงหัวคิ้วเนาะขมวด
อ
อ๋อ
เห็นไหม
อันื
ม
เห็น
นี้คือพี่ขมวดคิ้วหรือว่ามันมันเป็นเอง
ก็บางทีเมคอัพขมวดมากค่ะตาไม่ดีก็เลยขมวด
หรอ
อ๋อ
เมคอัพแต่งหน้า
คือมันเป็นอย่างนี้คือตอนนี้คือไม่ได้ขมวดมันมันขมวดเป็นเอง
พอนานๆเข้ามันจะขมวดเป็นเอง
หรอ
ค่ะ
อืมแล้วตรงไหนอีกครับ
นี่ค่ะนี่เห็นไหมร่องแก้มร่องน้ำหมาก ไม่สวยสักที่เลย
อืม อ่าแล้วแล้วไงยังไงต่อครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจเลยครับ
รู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองเนาะสวยขึ้นใช่ไหม
สวยขึ้น
สวยสิ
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 โอ้แล้วทำอะไรยังไงบ้างทำไมถึงสวยขึ้นพี่
facelock สองช่วงค่ะ
อืม
แล้วก็จากจมูกซิลิโคนเอาออกก็เป็นไขมันจมูกแก้ค่ะ
อ๋อ
ใส่ไขมันเข้าไป
แล้วไอ้ที่จมูกซิลิโคนนี่กี่ปีแล้วฮะ
สามสิบสามปีค่ะ
โอ้สามสิบสามปีแล้วเหรอ
นานเนาะ นานมาก
แล้วทำไมถึงคิดจะเอาออกล่ะ
มีปัญหาค่ะ
ยังไงอะ
หายใจไม่ค่อยออกแล้วก็รู้สึกมันเป็นหวัดก็ ไม่ออกข้างนอกค่ะ ตีกลับข้างใน เข้าใจใช่ไหมคะ น้ำมูกอะที่จริงถ้าคนเป็นหวัดมันจะออกมาข้างนอก
อืม
อันนี้พี่ไม่ไม่ออกมาตั้งสองปีแล้วอ่ะ
อ๋อเป็น
อืม
จะไหล
เพราะซิลิโคนเหรอ
พี่ก็คิดว่านะไม่งั้นพี่ก็คงไม่เอาออกอะค่ะ
อ๋อครับผม
อืมแล้วพอเอาออกไปปุ๊บเป็นไงหายใจ
ก็ดีขึ้นนะเมื่อก่อนพี่ก็ปวดตรงเนี้ยปวดมากมีเลือดออกมาเวลาอาชีอะ แล้วตอนนี้ดีขึ้นเลยเนี่ยไม่ปวดแล้วตรงเนี้ย
อ๋อ ครับผม
อืม
อ่าแล้วจมูกนี่ใช้อะไรทำครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
โอ้โห ซิลิโคเอไขมันค่ะโทษที
ไขมันอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ไขมันอย่างเดียว
อ๋อแล้วมีใส่ซิลิโคนได้ไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะ
อ๋อไม่ใส่เลยนะครับ
อาจารย์ไม่ให้ใส่
อืม
อ๋อแต่มันก็ยังดูเป็นแบบเป็นแท่งเป็นสัน
ใช่คุณหมออ้อม
ทรงสวย
สุดเนาะเป็นธรรมชาติเหมือนใบหน้าของพี่อะพี่
อืม
พี่ก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะเพราะใบหน้าเราเกิดมาอย่างนี้มันก็สวยเนาะ
อืมครับ
แต่ผมนี่คืออึ้งกับร่องรอยร่องน้ำหมากกับเอ่อร่องแก้มมากเลยเนี่ย
เนาะ
หายไปเลย
อ่า
เป็นไงพอพอแบบออกจากห้องผ่าตัดอย่างเงี้ยแล้วเห็นหน้ากระจกครั้งแรกเป็นไงบ้างพี่จากรูปเนี่ย
โอ้ยภูมิใจมากค่ะภูมิใจ แล้วสุดยอด สมกับที่ดูรีวิวมาตั้งสองปีดูทุกคลิปเลย
อืม
โอ้ย
ดูทุกคลิป
บินตรงมาเลย
ตรงลงเครื่องมานี่เลยค่ะ
อืม
อืม
คุ้มมาก คุ้มมากค่ะ คุ้มมาก
แล้วแบบ ตอนแรกคิดว่าต้องทำสองช่วงเลยใช่ไหมฮะ
ๆใช่ค่ะ เพราะอายุป่านนี้แล้วน้องก็ดูกันแล้วกันค่ะ
ก็คือบินตรงมาเพื่อทำสองช่วงเลยโดยตรง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็จมูกก็มาเปลี่ยนที่นี่โดยตรงเลย
เปลี่ยนโดยตรง
อืม
ไปดูที่อื่นมาเยอะ ดูรีวิว แต่ตัดสินใจที่นี่ เพราะพี่ดูรีวิวมาตั้งสองปีเต็มๆ นั่งดูนอนดูในช่วงติดโควิด
โอ้นั่งดูนอนดู
<laughs> ดูจมูกทะลุมาจากเดนมาร์กพี่ก็ดูดูทุกรีวิว
อ๋อคือดูจนแบบว่ามั่นใจมาก่
คือ คือ ใช ใช่แล้วสามีพี่บอกว่าเสพเยอะเกินไปมั้งธีรพรอ่ะ พี่บอกพี่ไม่ได้เสพ บอกพี่ชอบ
อืม
บอกที่อื่นมีเพื่อนเยอะๆ แนะนำไปตรงนั้นตรงนี้พี่ก็ไม่ไป
ทำไมอะฮะแบบ
แบบพี่พี่ดูมามากแล้วพี่ก็เลยได้ดูประวัติอาจารย์อ่ะ อาจารย์ชลธิศอ่ะ
ๆอืมครับ
อ่า
พี่ดูประวัติว่าอาจารย์มีประสบการณ์มาตั้งสี่สิบห้าปี
อืม
อาจารย์ช่วยจากคนที่ไม่สวยก็ทำให้คนสวยจากคนที่หน้านั่นเปลี่ยนไปหมดน่ะ
โอ
พี่ก็เลยตัดสิ้นใจมาตรงนี้
โอ้ยแสดงว่าพี่เสพจริงจังเลยนะเนี่ย
ใช่
อืมถึงรู้ลึกขนาดนี้
ก็ดูอ่ะ ดูรีวิวอ่ะ พี่ไม่ได้ทำงานแล้วพี่ก็มีเวลาเยอะใช่ไหมคะ
อืม
พี่ก็นั่งดูนอนดู <laughs> จนตา
คือคือคุณหมอคือต้องแบบว่า เขาเรียกอะไรมีประสบการณ์เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าแบบเป็นหมอที่ไหนทำแบบไม่มีประสบการณ์นี่ก็
ใช่ค่ะ
ไม่โอเค
คือคือสามีต่างชาตินะเขาจะแอนตี้มากกันเรื่องศัลยกรรมเนี่ย
อ่าครับ
อ่า
เขาจะปล่อยให้เป็นธรรมชาติที่อายุเราอะ
อ่า
อ่า
แต่พี่ไม่เอา
แล้วพี่
ผู้หญิงเราก็รักสวยอะเนาะ
แล้วพี่พูดกับคุณสามีว่ายังไงบ้าง
<laughs> พี่บอกไปแก้จมูกที่แรกอะจมูกมีปัญหา ทีนี้พอพูดไปพูดมาสามีบอกว่าจริงนะจมูกอย่างเดียวนะคือพี่รักษาที่เยอรมันมามากแล้วมันไม่หายไง
อืม อ๋อ
พี่เป็นที่พี่เป็นไหลเวียนน้ำมูกอะไหลลงไปอะนี่หมอเขาไม่เจอสาเหตุทีนี้พี่ก็เลยเอาเหตุผลนี้บอกแกว่าพี่หวังว่าพี่หายอย่างเงี้ยแกก็บอกโอเคแค่จมูกนะ
อืม อืมแล้วพอพอทำพอทำจริง
พอพอพี่ดูรีวิวไปเรื่อยๆเห็นคนอายุสูงๆอายุเจ็ดสิบแปดสิบโอ้ยสวยจังเลย พี่ก็เลยบอก คุณหมอบอกว่าพี่โกหกนิดหน่อยคุณหมอบอกว่าให้ทำเลยถ้าไม่ทำหมอคุณหมอไม่ทำจมูกให้
อืม
โอ้โห
แฟนก็บอกโอเค
โอเค
อ๋อ คุณสอนมีก็แบบว่าอยากให้แฟนแบบได้ทำจมูกได้แก้ไข
ค่ะ
นะฮะ
แต่เราก็อยากจะได้ความสวยความงามไปด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
คือถ้าพี่เดินเดินไปที่เมืองนอกเนี่ย
อืม
เออทักทักแบบคนเงี้ยเขาก็ไม่มองเงี้ยรู้สึกมันมีความที่เหมือนเราแก่มากน่าเกลียดมากเงี้ยพี่ก็เลยเริ่มส่องกระจกทุกวันทุกวันทุกวันก็เริ่มไม่ภูมิใจตัวเองแล้วจะมาฟังแต่สามีคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้พี่เลยบอกขอเถอะนะขอเถอะนะ
ขอเลยจนสามียอม คุณสามีก็เลย
ก็ใช่สิเขาไอ้ support พี่อะเนาะ
แล้วแล้วเขาบินมาด้วยกับพี่ปะ
บินค่ะบินตรงเลย
โอ
มาอยู่เบส้ไอคอนด้วยกัน
งั้นแสดง
แล้ว
ผ่าตัดเขาก็ดูแลพี่
แล้วเป็นไงครับ feedback ของสามี
ตอนนี้เขาภูมิใจนะตอนนี้เขากลับเยอรมันไปแล้ว
อ๋อ
เขา video call ทุกวันเขาบอกเออเขาก็บอกว่าตรงนี้ก็ดีขึ้นแต่มันก็ยังมีนิดหน่อยอยู่
อืม
ก็ใช่สิก็ตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
อืม
แต่เนี่ยร่องแก้มร่องน้ำหมากเนี่ยสามีว่าไงบ้างครับ
เขาบอกดีขึ้นเยอะดีขึ้นค่ะ รู้สึกว่าเขาก็จะรักขึ้นเยอะนะเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ผลพลอยได้ผลพลอยได้
<laughs> เขาเขาเขาก็ห่วงใยเราเนาะขนาด
อืม
แต่งงานกันสามสิบกว่าปีแล้วอ่ะ
โอ
อืม้
อ่า
ว่าแบบเด็กเด็กขึ้น
ค่ะ
เขาเขาชมว่าเด็กขึ้นไหม
แล้วพี่ก็ยิ้มออกเลยตอนนี้พี่ยิ้มเก่งด้วยเมื่อก่อนพี่ไม่ยิ้มเลย
ยิ้มเก่ง
คือยิ้มแล้วมันเห็นหมดเลยอ่ะมัน
อืม
อืม
ยิ่งแก่ไปอีกอ่ะ
อ๋อแต่ก่อนไม่กล้ายิ้มเลยเนาะ
มันย่นมันหย่อนคล้อยไม่กล้ายิ้มค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังมั่นใจตัวเองอ่ะ
อืม
กล้ายิ้ม
อืมแล้วเป็นไงบ้างพี่แบบมาคลินิกเนี่ยเรื่องมาตรฐานหรือความสะอาดหรือเป็นยังไงบ้างของที่ค้ลินิก
โอ ไว้ใจได้เลยค่ะสุดยอด แบบสะอาดมากตรงไหนก็สะอาดน้องๆก็ดีทุกคนทุก ทุกหน้าที่ทุกทีมงานทุกทั้ง
การดูแลเป็นยังไงบ้างครับ
ดูแลดีมากค่ะดูแลดีมากพูดจาเพราะทุกคนเลย
อืม อืม
แบบเป็นกันเองเลยตอนพี่อยู่ไอเอเบสไอคอนอ่ะหกวันอ่ะ
อ่ะ
พี่เดินเข้าเหมือนบ้านตัวเองเลย เดินเข้าวันละสามรอบ
อ๋อคือใกล้ๆอ่าว่างๆก็มาหามาคุยกัน
ไปล้างแผลไปนู่นไปนี่ ค่ะ น้องๆก็จะ เมื่อก่อนเรียกคุณแม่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 มาแล้วคุณแม่มาแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้
อ๋อ
คุณพี่
อาจารย์อาจารย์ชลธิศยังเรียกพี่ลงเครื่องมาคุณแม่เลยอ่ะ
อืม
อาจารย์อ้อมก็เรียกคุณแม่แต่วันนี้อาจารย์อ้อมเรียกคุณพี่แล้วค่ะ
อ๋อต้องเรียกคุณพี่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า
พี่ก็เลยเหมือนได้น้ำอ่ะเนาะคนเราก็ สดสดชื่นขึ้นอ่ะชีวิตอ่ะ
ค่ะ
ค่ะมั่นใจในตัวเองอ่ะ
ครับ ก็ แล้วสุดท้ายอ่ะพี่จะฝากอะไรถึงคนดูไหมที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่ามีแบบต้องศึกษารีวิวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศเลยที่แบบอยากบินบินตรงมาเหมือนพี่อ่ะ
อ่า
ค่ะไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะถ้ามีกำลังทรัพย์ก็รีบมาเลยค่ะ
อืม
ถ้าใครจะมีปัญหาอย่างเงี้ยหย่อนคล้อยอายุมากอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มาได้เลยค่ะที่ธีรพรคลินิกเก่งมาก
ปัญหายังไงบ้างชี้ให้ดูหน่อย
ดี ปะปัญหาที่ร่องแก้มร่องน้ำหมาก แล้วก็เรียกอะไรคะเนี่ยลักยิ้มเหรอ
ลองลองน้ำหมากพี่อ่า
ร่องน้ำหมาก
ครับ
แล้วก็เนี่ยหัวคิ้วขมวด
เออตอนนี้คือไม่มีเลยนะผมไม่เห็นเลยนะ ใช่ไหม
มีค่ะ
อ่านอ่ะมองกล้องนี้
อ่า เนี่ย
อืม
ไปหมดเลย
คือมันไม่ขมวดเหมือนตอนแรกแล้วอ่ะ
<laughs> จนตกเลยนะตกเลยนี่ก็ยัง
ใช่ไหม ใช่
ก็ดีขึ้นนะเนาะ
อืม โอ้โห สาวขึ้น พี่คิดว่ามันลดอายุลงไหม
ลดค่ะลด
กี่ปี
อืมไม่รู้สิ แต่คงไม่เยอะหรอกก็ไม่อยากได้เยอะเหมือนกันแหละอยากให้เป็นตัวของตัวเองดีกว่า
แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าบอกว่าแบบหกสิบกว่านี่คือ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ให้ทายกันแล้วกัน <laughs> แต่น้องก็รู้แล้ว